การกระทำในอดีตส่งผลถึงปัจจุบัน คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าชีวิตที่มีคุณค่าคืออะไร กิฟเธอเป็นผู้หญิงสวย ใช้ชีวิตและทำงานอยู่ใจกลางกรุงเทพ ซึ่งเธอนั้นเสพติดโซเชียลเป็นชีวิตจิตใจ กิฟคิดว่าการที่เธอได้รับความสนใจจากจำนวนยอดไลค์และคอมเมนต์จะช่วยทำให้เธอดูเป็นที่สนใจและมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น ความที่เธอต้องการเป็นที่สนใจจากจำนวนยอดไลค์เยอะๆทำให้กิฟมองทุกอย่างรอบตัวเป็นคอนเทนต์ไปหมด โดยที่เธอนั้น ไม่ได้คิดเลยว่า
เร็ว ไม่มีจริง เร็วมา มีแค่นี้แหละ มีก็ให้ไปสิ กูรู้ว่ามึงมี ไม่มีแล้ว ให้เอามาไง แค่เนี้ย เชื่อหรอก เอาไปอีก เอาดีดี
นับก่อน มีแค่นี้
ไปไหนก็ไปไป ไปดิไป
อุ้ยเที่ยงแหละ ลงคลิปดีกว่า ช่วงนี้แหละ คนเล่นเยอะ ยอดไลค์เยอะแน่ๆ คลิปไหนดีเนาะคลิปเมื่อเช้าดีกว่า รับรองยอดไลค์กระฉูด ลองเช็คดีกว่า เฮ้ย คลิปเมื่อเช้าเนี่ยโหสุดยอดเลยอะ คนไลค์เยอะมาก โหนี่ฉันไม่เคยได้ยอดไลค์เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะเนี่ย
โคตรโหดอะลูกพี่
เด็กเดี๋ยวนี้โหดโอ้ยเนาะอนาคตของชาติ
ลองมาทำกับลูกผม โดนแน่
ผมเจอเงี้ยผมวิ่งหนีก่อน
คนถ่ายมัวทำอะไรอยู่อ่ะ โตซะเปล่าแทนที่จะเข้าไปช่วย มัวแต่หิวไลค์กินไลค์แทนข้าวเหรอ
คุณพี่คะ ถ้าเด็กในคลิปเป็นน้องของคุณพี่ คุณพี่จะไม่อยากให้คนอื่นเข้าไปช่วยเหรอคะ คุณพี่หิวแสงเวอร์โอ้โหเพ่แรงน้ำใจสดๆแล
แม่คุณเอ๋ย ใจดำแท้
ไม่ได้ดูข่าวเหรอ ตอนนี้น้องเขาอะโดนตามทำร้ายอาการโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลอะ
ตามแต่ยอดไลค์ไม่ตามข่าวน้องเขาเลย น่าจะโดนเองบ้างเนาะ
คนที่อยู่ในโรงพยาบาลน่ะน่าจะเป็นเธอมากกว่า หืม พูดละขึ้น
สวัสดีค่ะทุกคน กิฟเองค่ะ กิฟอยากจะมาขอโทษทุกคนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นเพราะความคึกคะนอง เป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ที่คิดแต่อยากจะได้แต่ยอดไลค์ โดยไม่นึกถึงความรู้สึกของคนอื่นเลย กิฟเสียใจค่ะ กิฟเสียใจที่กิฟไม่ได้เข้าไปช่วยน้องเลย กิฟต้องขอโทษน้องที่อยู่ในคลิปด้วยนะคะ แล้วจากเหตุการณ์ในครั้งเนี้ย มันก็จะเป็นบทเรียนให้กับกิฟว่ากิฟจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีก กิฟต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งนะคะ
เฮ้ยข้ามถนนไงวะ ยังไม่ได้แกตายหรอก
เฮ้ยขับแบบนี้ได้ยังไงอะรู้ไหมว่าชนน่ะเฮ้ยอย่าหนีดิ โอ๊ย
หลังจากกิฟได้รับบทเรียนจากการลงคลิปนั้นแล้ว เหตุการณ์อุบัติเหตุในวันนี้ ก็ยิ่งทำให้เธอเข้าใจถึงความรู้สึกของน้องในคลิปมากยิ่งขึ้น
ช่วยด้วยค่ะ โอ๊ย
เฮ้ยพี่เป็นไรป่ะเนี่ย
โอ๊ยเจ็บขามากเลยค่ะโดนรถเฉี่ยวค่ะโอ๊ย
ค่อยๆลุกค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนดีกว่า
โอ๊ยขอบคุณมากนะคะโอ๊ย
ค่อยๆเดินนะคะ